นะครับเริ่มด้วยตอนเช้าก็เจอกับ Citibank นะครับเป็นธนาคารยักษ์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งมี การทำธุรกิจในประเทศไทยมานานมากนะครับแล้วก็เป็น สถาบันการเงินที่สนับสนุน บริษัทไทย <coughs> ทั้งใหญ่และเล็กมาโดยตลอด ซึ่งเขาก็มีส่วนในการที่จะจัดให้นักลงทุนมาเจอเราในการที่เดินทางมาประชุมเอเปกในครั้งนี้ เขาก็อยากที่จะ ทำงานต่อไปกับเรานะครับเจอ chairperson เลย นะครับวันนี้ก็มีความตั้งใจมีความกระตือรือร้น นะครับ ผมอธิบายฟังเรื่องของ Land Bridge นะครับก็อยากให้เขาจัด สัมมนาเกี่ยวกับเรื่องของ Infrastructure ระดับโลกแล้วก็ให้ ประเทศไทย ไปพูดเกี่ยวกับเรื่อง Land Bridge จะได้เชื้อเชิญนักลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็น Operator ไม่ว่าจะเป็น Contractor นะครับหรือหน่วยงานอื่นๆที่มีความสนใจที่จะเข้ามาทำงานในภาคส่วนนี้ แล้วก็จัดโรดโชว์เกี่ยวกับประเทศไทยด้วยว่าให้มีการไป <coughs> พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องประเทศไทยในเวทีต่างๆในทุกๆทวีป รวมถึงทั้งการออกSustainability Link Bond หรือเป็นส่วนหนึ่งของ Green Bond ที่จะออกในช่วงต้นปีหน้า นะครับก็เขาก็ยืนยันว่า Citibank สนับสนุนประเทศไทยในทุกๆมิตินะครับ APEC CEO Summit ก็เน้นย้ำว่าประเทศไทยพร้อมแล้วเปิดแล้วสำหรับการลงทุนแล้วก็ไม่มีเวลาไหนที่จะ ดีไปกว่าเวลานี้ที่จะมาลงทุนที่ประเทศไทย เน้นย้ำไปด้วยว่า SDG Index ของไทยเนี่ยระดับเบอร์ 43 ของโลกเนี่ยแต่มีที่ 1 ในอาเซียน นะครับที่ 1 ในอาเซียนเนี่ยมีความหมายสำคัญว่าเรามีความพร้อมมากที่สุด ในแง่ของ sustainability นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่บริษัทใหญ่ๆหรือโรงงานอุตสาหกรรมดีๆที่จะย้ายถิ่นฐานมาที่ประเทศไทยเนี่ย เรื่องของ sustainability เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญและเขาให้ความพิจารณาเป็นลำดับต้นๆ <coughs> แล้วก็พูดถึงเรื่องของ EV industry ที่มี โรงงานประกอบรถยนต์ EV มาที่นี่เยอะมาก นะครับแล้วก็ supply chain ก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว ต่อไปก็เจอ Microsoft อีกทีหนึ่งวันนี้ Microsoft วันนี้ก็เป็นเรื่องของการ พบปะกับตัว Chairperson เขานะครับซาเทียซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งเลยใน Microsoft เขาก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณเขาที่เขามาตั้งอาจจะมาตั้ง Data Center ที่เมืองไทย ไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาจะบินไปที่เมืองไทย ผมก็ขอล็อกเขาไว้เลยว่าคืนหนึ่งเนี่ย ทางรัฐบาลจะเป็นเจ้าภาพเลี้ยงเขาแล้วก็เชิญนักธุรกิจไทยที่เกี่ยวข้องมา เพื่อจะเป็น Networking สังสรรค์เป็น Business Matching เพื่อให้ เขาได้มีช่องทางในการที่จะพัฒนาเรื่องของ ดิจิทัลในประเทศไทยให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ก็เป็นนิมิตหมายดีในการพบปะพูดคุยกันนะครับ แล้วก็มี bilateral การเจรจาทวิภาคีกับนายกญี่ปุ่นนะครับ เรื่องของความสัมพันธ์ที่เรามีด้วยกันมากว่า 50 ปี เรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการประกอบรถยนต์สันดาป ซึ่งผมให้ความมั่นใจเขาว่าเราก็จะไม่ทอดทิ้งรถยนต์สันดาปญี่ปุ่น โดยที่ต้องมีการพูดคุยกันว่าจะทำอย่างไรเพื่อที่จะ ให้การประกอบรถยนต์สันดาปและ supply chain เนี่ยสามารถ อยู่ได้ในขณะที่รถ EV กำลัง กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความนิยมสูง นะครับแต่อย่างไรก็ตามที่อย่างที่ผมก็เคยพูดไปในหลายๆเวทีว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศที่เอาเงินมาลงทุนในประเทศไทยสูงสุดในช่วง 30 ปีที่ผ่านมานะครับช่วงนี้เราก็ต้องมาดูแลช่วยเหลือกัน เขาเองเขาก็ยืนยันว่า ธุรกิจยานยนต์เนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่ญี่ปุ่นให้ความสำคัญในการที่จะ พัฒนาต่อในประเทศไทย แล้วก็เดือนหน้าจะไปอาเซียนญี่ปุ่นนะครับท่านก็ยืนยันมาเชื้อเชิญด้วยตัวเองว่าอยากให้ผมไปซึ่งผมไปแน่นอนนะครับญี่ปุ่น แล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่อง ทวิภาคีหลายๆเรื่องนะครับ รวมถึงทั้งเรื่อง การประกอบรถยนต์สันดาปด้วย แล้วท่านเองท่านก็เรื่องหนึ่งสำคัญมากที่มีการพูดคุยกันก็คือเรื่องของวีซ่า ปัจจุบันนี้วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยทั้งสองประเทศไปกลับเนี่ยฟรีอยู่แล้วสบายอยู่แล้วไม่ต้องขอวีซ่าแต่ว่านักธุรกิจทั้งสองประเทศต้องขอ เราก็ตกลงกันว่าเราจะไม่ต้องขอละ นักธุรกิจในการไปมา หาสู่การติดต่อธุรกิจก็จะสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะครับเพราะทั้งสองฝ่ายเห็นตรงกันอยู่แล้วนะครับ TikTok ก็มาหาเองวันนี้นะครับเมื่อบ่ายนี้เองนะครับก็เราทุกคนเข้าใจดีอยู่แล้วก็เรามี ก็ไม่น่าแปลกใจที่เรามี Active User ที่ประเทศไทยเนี่ย43 ล้านคน 43 ล้านคน ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับทุกคนในห้องนี้ก็คงมี TikTok อ่ะผมว่านะครับทีนี้ทำยังไงที่เราจะมาช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันทำให้เขาได้ประกอบธุรกิจที่ดีแล้วก็ ช่วยเหลือประชาชนคนไทยด้วยเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นพูดถึงเรื่อง OTOP นะครับผมก็บอกว่า ประเทศไทยเองไม่ได้มีแค่เชียงใหม่ภูเก็ตกรุงเทพเรามีหลายจังหวัดซึ่งต้องการการโปรโมทนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ service เรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของสินค้าต่างๆเนี่ย ก็เขาเองเขาก็บอกว่าเขายินดีนะครับซึ่งตอนนี้ก็มี หลายคนที่มาใช้แพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยมาทำการ Cooking Show ซึ่งถ้าเกิดเป็นที่สั้นๆแล้วก็สนุกสนานเนี่ยก็เป็นช่องทางที่มีคนเข้ามาดูเยอะ เพราะฉะนั้นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยอย่างหนึ่งก็คือเรื่องอาหาร ใช่ไหมเราก็เขาจะมีการ training ให้กับ Product Champion ที่เราไปได้คัดเลือกมา แล้วก็ให้ทาง TikTok มาช่วย train นะครับ ตรงนี้รวมถึงทาง Soft Power ต่างๆด้วยนะฮะ เราก็ขอให้ TikTok เนี่ยมาสร้าง Training Center ในประเทศไทยด้วย นะครับเพราะการที่เราจะ เล่นโซเชียลมีเดียให้มันมีประสิทธิภาพสูงเนี่ยก็ต้องมีการแนะนำ จากทาง ออเปอเรเตอร์ด้วยเหมือนกัน ตรงนี้ทาง BOI ก็เสนอแพ็กเกจให้ว่าถ้าเกิดว่าตั้ง Training Center ก็จะมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีให้ด้วยเหมือนกัน เขาก็มีความสนใจนะครับ บริษัทสุดท้ายที่เจอวันนี้ก็คือ Booking.com นะครับ Booking.com ซึ่ง เขาก็มายืนยันว่าตั้งแต่เราประกาศวีซ่าฟรีที่จีนเนี่ย มีคนเข้ามา visit เว็บไซต์เนี่ยเพิ่มขึ้น 7 เท่า นะครับ ผมก็บอกว่ายังไม่ดีพอ ผมอยากทำให้เยอะกว่านั้น ลองดูซิเราสามารถทำตรงไหนได้บ้างที่เรา สามารถเพิ่มจำนวนคนที่ visit ที่เว็บไซต์เขาได้นะครับ Booking.com เป็นเจ้าของ Agoda ด้วย ซึ่ง Agoda เองก็มีพนักงานหลายพันคนที่เมืองไทย แล้วหลายพันคนก็เป็นพนักงานต่างชาติ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่มีคนเข้าอยู่เยอะ ผมก็ให้ข้อคิดไปว่าเราน่าจะทำอะไรกันได้มากกว่านี้อีกเยอะ ในแง่ของ การที่เราโปรโมทเรื่อง tourism ด้วยนะครับ เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ด้วย เขาผูกพันกับเมืองไทยเขารู้จักเมืองไทยดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาบอกเลยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ก็เวลา บ่าย4 โมงเย็นที่ประเทศอเมริกา แต่ว่าเดี๋ยว เช้าเนี่ยเขาจะโทรหาผู้ว่าการท่องเที่ยวเลย เราดูซิว่าสามารถทำอะไรกันในแง่ของภาพใหญ่ แน่นอนเข้ามาขายของเขาบอกว่าถ้าเกิดมาโปรโมทเยอะขึ้นเขาก็ชอบว่าปีผมให้ข้อคิดเข้าไปว่าไม่ใช่ไหมผมใช้ตังค์อย่างเดียวนะคุณต้องเห็นว่าเป็น partner การที่เป็น partner กันก็ต้องทำอะไรที่ได้ประโยชน์ทั้งสองทางด้วยนะครับ ตรงนี้ก็มีการพูดคุยกันในบรรยากาศที่ดี แล้วก็เขาก็ดีใจที่ผู้นำของประเทศเนี่ยให้ความสำคัญกับ Booking.com นะครับแล้วก็เป็นกลไกสำคัญอันหนึ่งที่จะช่วย การโปรโมทนโยบายของรัฐบาลด้วย